กินก่อนมึงแก้เครียดอะ
ไม่เอาอะกูกินไม่ลง
ให้เวลาหน่อย ย่าเขาอาจจะพูดให้น้องจีนเนี่ยเปลี่ยนใจก็ได้
เอาเวลานั่งจับมือกันไปทำงานทำการดีกว่าไหม เตรียมเคสน้องจีนเสร็จแล้วเหรอ
มันไม่เสร็จก็เพราะว่ามึงอะไรเมย์มึงทำให้น้องจีนไม่อยากผ่าตัด
อะไร กูไปทำตอนไหน
ก็ตอนที่มึงปากพร่อยเรื่องไตโจรไงน้องจีนเขารู้เรื่องแล้วแล้วเขาไม่อยากได้ไตของโจร
ไม่อยากได้แล้วไง นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับน้องจีนตอนนี้ ถ้าอยากหายก็ต้องพา
แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นไงเด็กเขาไม่ยอมแล้วมึงจะไปบังคับเขายังไง
แต่อาการของน้องจีนรุนแรงมากนะเว้ย ถ้าไม่รีบผ่าตอนนี้ก็อาจจะไม่รอด ถ้าไม่ยอมก็ต้องบังคับ
ถ้าบังคับเนี่ยน้องอาจจะเครียดระหว่างผ่าตัดนะเว้ยมันอันตราย
ทางไหนมันก็เสี่ยงทั้งนั้นแหละ และที่พวกมึงมานั่งกุมมือกันเนี่ย มันช่วยอะไรได้ปะ มันต้องเลือกสักทางเว้ย ไม่ได้มีแค่น้องจีนคนเดียว ที่ต้องการอวัยวะบริจาคเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อนะ
งั้นเอางี้กูขอเวลา กูจะทำให้น้องจีนยอมผ่าตัดให้ได้
กูให้เวลามึงสิบชั่วโมง พรุ่งนี้เที่ยง ถ้ามึงทำไม่ได้ กูจะส่งไตให้คนต่อไป
iQIYI。